โอ้มึงเจอนักกล้ามเข้าไปดูแขนซะก่อน
เออ
ดูแขนน้องซะก่อน
แหม
โอ้ย
ไม่ก็ไม่กล้าปิดเยอะไงก็ไม่อยากให้ขาดในมือกูอ่ะ
เอียด
ใช่ใช่ปลาเพราะว่าเมื่อกี้มันเป็นกินอยู่นู่น
ใช่แล้วเมื่อกี้มันเอียงไปนู่นแล้วอ่ะมันขึ้นแล้วเมื่อกี้
มาแล้วมาแล้ว
ว่ายช่อนว่ะ
ไม่ใช่
ว่ายช่อน
ไอ้
ว่ายช่อนทะเล
ไอ้ชอบไอ้ชอบเอ้า
เฮ้ย
กูว่า40 โลขึ้นอ่ะ
โดไอโดไอโด
ฮะ
เออชะโดตีแปลงอ่ะ
เออ
และกระพือปีก
อาจจะเป็นไอ้เขาเรียกอะไรวะ
ชะโดก็มา
กระเบน ราหู
ละหูอมจันทร์
เฮ้ยไม่เหนื่อยสิ
เฮ้ย โอ้ตอนนี้อย่าให้มันได้คืนนี่
เฮ้ย เออ ไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหววะพี่ อีกรอบหนึงให้ไม่ไหววะ
อะไรวะกลับไปเล่นกล้ามให้เยอะกว่านี้นะเจาะนาว นักกล้ามอะไรวะ
เออถ้าอย่างเงี้ยปลา
โอ้ยดูดิมันดึกดึก
ไหนปางเยอะกว่ายอม
กล้ามอะไรวะ
ไม่ไหวกูได้นะมันขึ้นแล้วนะเมื่อกี้มันขึ้นลอยฝั่งนู้นแล้ว
ลอยแล้วอ่ะ น่าจะเห็นเรือน่าจะเห็นเรือ
ไม่เห็นหรอก
นะ
เราลงอย่าสูงมาก
ดำไปดีกว่า
เพราะเมื่อกี้มันอยู่นู่น
แล้วมันก็มานี่
ตอนนี้เข้านาทีที่30แล้วนะครับ
ถ้าไอ้สามช่วยมันลุมกัดมันได้ไหม ให้มันตาย
กระทงเหววิ่งแทง
แล้วก็ได้กระทงเหวขึ้นมาด้วย
ว่าถ้ากระทงเหี่ยวเดี๋ยวกูว่ากระโดดแล้วแหละปั๊บปั๊บปั๊บ
ใช่ ขึ้นแล้วกระทงเหวอะ
เนี่ยมันขึ้นแล้วเนี่ยจังหวะเนี้ยมันขึ้นแล้วเนี่ยดูจากคันดิ พอเพื่อนลง แล้วเก็บสาย
ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
วิ่ง
ดู
ไอ้ปลา
วันนี้วันทะเลเดือดครับวันทะเลเดือด
ศึกวันทะเลเดือดนะไม่ใช่วันทรงชัย
<laughs> ไม่ใช่นักมวย
ไปแล้วกู
ไหลออก
เนี่ยมันขึ้นแล้วเนี่ยมันขึ้นแล้ว
ขึ้นเลยเราวิ่งไปนู่นแล้วนั่นน่ะ
เออเนี่ยปลาเนี่ยปลา
เนี่ยขึ้นแล้วเนี่ย สตาร์ทไหม
อย่างเงี้ยปลา
ดูสายด้วยนะ เนี่ยขึ้นแล้วเนี่ยจ๊อบเนี่ยขึ้นแล้วเนี่ยดูจากสายดิ
ดูจากสายดิจะหมดสปูลแล้วขึ้นแล้วเนี่ย ขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วมันสายจะหมดสปูลแล้ว ขึ้นยังไงวะ
ไอ้เหี้ยมุกไหนของมึงเนี่ย
บอกขึ้นแล้วขึ้นแล้วเฮียสายวิ่งจะหมดสปูลเลย
ทำไมต้องเป็นเรา
ขึ้นไปใต้ท้องทะเล ฮะ
มาไหมมา
มา
จ๊อบเอาสักปื๊ดไหม
เอาหัวพวกกระหลับเนี่ย
เราไปโดนตัวไหนมาเนี่ย
แดกยังไม่ดูกำลังขาเลย
ช้างแดก
ช้างแดกขา
ตื่นสายเลย7 โมงเลย
เฮ้ยมีเวลาเยอะเนี่ย เอาให้มันหมดอ่ะมึงไม่หมด มึงก็นี่แหละ4x100นี่แหละเอา
ดึงมากลับมาบ้างไหมพี่
มาแล้วก็กลับไป
เบรกมันฝาดไปแล้วอ่ะ
น้ำหนักมันนะ
หนักเกิน
มันเลย12 กิโลแล้ว
นั่น
โน่นเนี่ยมันขึ้นไหมล่ะดูดิ
ก็ขึ้นน่ะ
ขึ้นเนี่ย
เรือตานี่นะ
หนาวขับเรือตามนี้
หน่อยไหม
เออ
เอาหน่อยไหมป้า
ไปเลย
เก็บดูดินู่นอ่ะไปเก็บหัวมันเลยนู่นอ่ะ
30 เมตรพี่ถ้าถึงคม
ตอนนี้เราเอาเรือตามนะครับ
พื้นเขาเรียกอะไรวะ
จับที่เดิมอีกเลย
อยู่ใต้ท้องทะเลนั่นนะ30 เมตรนะ
โคตรเลยแหละ
ตอนนี้เรายังไม่เห็นอะไรเลยนะครับ
ว่า เก๋าผ่านแน่เลยวะ
ไม่แน่แล้ว
เพราะว่ามันเป็นปลา
เฮ้ยขึ้น
ที่ตาไม่ดีนะเก๋าเนี่ย เพราะว่าเห็นอะไรมันผ่านหน้ามันแดดเนี่ย
ฝนตกเหรอ
ไหดาว มือฉมัง อันนี้เปลี่ยนกัน
เฮ้ย
สามยกยกละ3 คน โห
ยัง
นี่มันคืออะไรกันแน่
โหไฟอย่างเดียวเลย
มันปลานะ
ความรู้สึกมันไปอย่างเดียวเลย เดี๋ยว